สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับแปลงใหม่นะครับ ขนาด 4 ไร่ 67 ตารางวานะครับ ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่บ้านล้อมแลดอำเภอเถินจังหวัดลำปาง ก็ราคาขายยกแปลงเนี่ย450,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ ไม่ไกลนะครับ จากตัวชุมชนเดี๋ยวจะแผนกล้องไปให้ดูนะครับ ก็ อยู่ห่างจากถนนพหลโยธินนะครับ เข้ามาประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็อยู่ห่างจากตัวบ้านล้อมแลดชุมชนล้อมแลดเนี่ย ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าถนนเนี่ยเข้ามาก็เป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ ก็ถึงประมาณตัวเส้นเหลืองนี่แหละนะครับ ถนนคอนกรีตที่เข้ามาก็เหลือเป็นถนนลูกรังอีกแค่ประมาณ 200 เมตรเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวที่ดินติดลำเหมือง เป็นลำคลองนะครับลำคลองทางด้านหน้าเนี่ยก็ลำคลองนี้ก็กว้างพอสมควรอยู่นะครับลำคลองกว้าง10 กว่าเมตรได้นะครับ ตัวชุมชนที่เห็นนะครับก็คือ ตัวอำเภอเถินเลยนะครับ ก็อยู่ที่บ้านล้อมแลดนะครับ ตัว ที่ดินก็อยู่ห่างจาก กรมที่ดินนะครับของอำเภอเถินเนี่ยประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ นี่ให้เห็นนะครับ ตัวถนนพหลโยธินนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆแนวเขาตรงเส้นส้มนะครับ แล้วก็แม่น้ำวังนะครับ อยู่ตรงเส้นสีฟ้านี่เองนะครับ ก็ วิวเขาสวยๆนะครับ แปลงนี้เนี่ยไปตอนหน้าฝนเนี่ยจะสวยมากนะครับ เพราะว่า ชุ่มชื้นเขียวชอุ่มนะครับ แล้วก็มีน้ำไหล มีเสียงน้ำไหลอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวฝายยกระดับน้ำเนี่ยก็อยู่ตรงหน้าที่ดินพอดีเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าหากว่าท่านใดจำได้เนี่ยผมเคยมีแปลงที่อยู่ใกล้ๆแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนั้นเนี่ยซื้อไปโดยพี่ชำนาญนะครับ ก็ดูจาก YouTube คลิปของเรานี่แหละนะครับ นี่ก็เห็นนะครับวิวภูเขานะครับรอบตัวเลยนะครับ เดี๋ยวจะ แผนกล้องกลับมานะครับ ตรงที่ดินนะครับ ก็ อยู่ไม่ไกลชุมชนนะครับ เงียบสงบ แต่ว่า จะมีข้อเสียก็คือนะครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ ส่วนเรื่องน้ำเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าน้ำนี่ขุดบ่อตื้นก็ออกแล้วนะครับ เถียงนาขาวๆนะครับ แปลงนั้นเนี่ยคือของพี่ชำนาญนะครับ พี่ชำนาญเนี่ยเข้ามาใช้ประโยชน์แล้วนะครับ เถียงนาขาวๆตรงนั้นเองนะครับ ก็ ถัดจากแปลงของพี่ชำนาญมาแค่ ประมาณ 10 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็จะมาถึงแปลงใหม่ละนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปนะครับ ตอนหน้าฝนนะครับ ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ นี่ตัวแปลงที่ดินนะครับ ก็ ดินดีนะครับ ตัวนี้ผมชอบนะครับเจตนาที่ผมซื้อเนี่ยคือ ถ้า ผมซื้อเพราะผมชอบต้องว่าอย่างนั้นดีกว่า ผมซื้อเพราะผมชอบนะครับ ถ้าหากว่าขายได้ก็ขายนะครับ ขายไม่ได้ผมก็เก็บนะครับ ผมชอบแบบที่ที่เป็น ทุ่งนานะครับทำบ้านสวนได้นะครับ น้ำดีดินดีอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ ไม่ได้เน้นในเมืองนะครับ อันนี้ก็อีกมุมนึงนะครับนี่ถ่ายอยู่ตรง คันแดนนะครับอันนี้ถ่ายอยู่ตรงคันแดนเลยนะครับ อันนี้ของเพื่อนบ้านนะครับก็มีสระน้ำนะครับถัดไปจากสระน้ำนี้นะครับก็จะเป็นแปลงของพี่ชำนาญนะครับ อันนี้ก็ ข้าวค่อนข้างจะงามนะฮะแถวนี้ ครับอันนี้ก็ เจ้าของนะครับขุด <coughs> ฝังเสาอยู่ นี่คันแดนก็อยู่ตรงเถียงนาตรงต้นมะขามนี่เลยนะครับก็ ดูง่ายๆนะครับก็ตามคันนาเลยนะครับเหมือนที่ผมวาดให้ดูอันนี้ก็เป็นตัว ลำคลองนะครับ อันนี้ ด้านหน้าของลำคลองนะครับ ถนนที่เข้ามานะครับอันนี้ก็อบต.มาทำใหม่ละดีขึ้น จากปีก่อนนู้นนะครับ อันนี้ก็เป็นฝายนะครับยกระดับน้ำนะครับก็วันที่เข้าไปนี่ก็ มี ผู้คนมาหาปลากันเยอะแยะเลยนะครับน่าสนุกมากแต่ว่าผมไปรีบๆนะฮะเลยไม่ได้ไปจอยเขานะฮะปกตินี่ทนไม่ได้นะฮะ ต้องเอาแหใส่รถไปด้วย นะครับนี่ก็ เห็นมุมที่ดินนะครับเห็นบรรยากาศนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขายไม่แพงนะครับยังไงท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับยินดีให้ข้อมูลครับ ราคาก็คุยกันได้นะครับราคานี้ฟรีโอนอยู่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ